นะทุกคนก็วันนี้นะ ดีเตารีดที่บ้านนะ เป็นตัวเตารีดตัวเก่า ซึ่งมันมีปัญหาก็คือสายสายไฟเนี่ยขาดคือช็อตแล้วแหละเนี่ย ก็อันตรายนะสายขาดเจอฉนวนทองแดงละหลายจุดเลย ก็พันมาแล้วสองสามรอบแล้วก็ ทนใช้ไงแต่นี้ว่าดูแล้วมันค่อนข้างอันตรายก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในอนาคตเราก็เลยสั่งซื้อตัว ตัวนี้สายสายไฟนะสำหรับเตารีดเตารีด International นะของโมเดลเนี่ยชาร์ปตัวเนี้ยความยาวสองเมตรเป็นแบบสามสายก็คือสาย มีกาวด้วยนะตัวเนี้ยจะเป็นหัวปลั๊กที่แบบมีกาวแต่ขาเขาให้มาเนี่ยมันไม่มีขามานะปกติตัวนี้มันจะมีขาเสียบจะเป็นขากาวแต่ดูจากในในแพ็คแล้วเขาไม่มีมาให้ก็ไม่เป็นไรก็ใช้งานระมัดระวังเอาแล้วกันตัวนี้มันเจอปัญหาว่า ปรับที่เร่งที่สูงสุดแล้วเนี่ยเบอร์เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกแล้วเนี่ยตามสเปคที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ยังไม่ร้อนเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าจุดที่มันมีปัญหาเนี่ยมันทำให้เตารีดไม่ให้ร้อนเนี่ยปรับแต่งตรงไหนเดี๋ยววันนี้เรามาแกะแล้วก็ดูไปพร้อมกันเนาะ ตัวนี้ก็จะใช้ไขควงนะที่เป็นไขควงปากแฉกเนี่ยขันบริเวณด้านท้ายนี่ออกตัวนี้มันเสียออกไปแล้วฝาครอบมันหลุด แล้วก็หายไปแล้ว เนี่ยเราก็ถอดตัวฐานที่เป็นฐานสำหรับตั้งโดยปกติเตารีดจะตั้งลักษณะนี้อ่าตั้งได้ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกก่อน เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะฝุ่นค่อนข้างจะเยอะเลยไม่เคยแกะทำความสะอาดเลยแล้วก็ตัวนี้ขาดทุกอย่างเนี่ยขาดปกติสายมันจะอยู่อย่างนี้ ขาด เดี๋ยวเราช่วยกันทำนะสายมันจะมี ลาย นี่ก็ไปหมดเลยนะเนี่ย ฉนวนขาดมีลายมีกาวมีนิวตันนะ ลายกาวนิวตันโอเค กาวออกก่อน ใส่ก็ใส่ให้มันตรงนะเดี๋ยวใส่ไม่ถูก มีปัญหาใช้งานไม่ได้ ของเดิมจะเป็นห่วงลักษณะนี้นะของใหม่มาก็จะเป็นห่วงลักษณะเดียวกันโอเคย้ำหัว ใส่ทิ้งก่อนไม่ได้ใช้แล้ว สภาพยับเยินเลย โอเค ฝุ่น ฝุ่นคลักเลย โอเคไม่เป็นไรเรายังไม่ไปยุ่งกันอ่าแล้วก็จุด จุดที่เราจะต้องปรับตั้งค่านะมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ หรือถ้าตัวเนี้ยมันหลวมเนี่ย ยกแล้วมันขยับเนี่ยขันตัวนี้นะมันจะมีน็อตสกรูสองตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยยึดตัวฐาน ตัวเนี้ยขันลงไปให้แน่น ตัวฐานเนี่ยกับตัวเนี้ยมันจะกระชับมันจะไม่โคลงบางทีใช้ไปนานๆเนี่ยจะมีการขยับ แล้วก็ล็อกให้มันแน่น นะ พอตึงมือพอเพราะว่าอายุการใช้งานมันเยอะมันเป็นพลาสติกเดี๋ยวมันจะหักเอา มือกดช่วยแล้วก็ขันนะ โอเคตัวนี้จะสังเกตได้ว่ามันมี ไขควงมองเห็นว่า น่าจะไม่เห็นเดี๋ยวผมเอาไปส่องให้ดู อาจจะเห็นไหม มองไม่เห็นมั้ยอ่ามันจะอยู่ในนี้อยู่ในอยู่ในอยู่ในรูเนี่ยมันจะมีไขควงปากแบนที่จะต้องใช้ เพื่อที่จะใช้ปรับตัว เขาเรียกอะไร ปรับตัวเร่งความร้อนนะ ถ้าหมุนไปทางซ้ายเนี่ยคือ ให้มันร้อนมากแต่ถ้าหมุนขวาคือให้มันอ่อนลง ตอนนี้มันอยู่ประมาณเดี๋ยวเราปรับ ปรับช่วยหน่อย ที่มันจะมีปัญหา ไม่ค่อยร้อนนะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆลองไปปรับใช้กันดู ก็หมุนมาประมาณครึ่งรอบ นะโอเค อันนี้เดี๋ยวเราก็ประกอบตัวสายกลับเข้าไป แทนที่ แต่ตัวนี้เราเราไม่มีอะสิเนี่ย จุกยางเนี่ยเราไม่มีเราจะทำยังไงซึ่งจริงๆอ่ะมันมีมันดีนะมันดีตรงที่ว่ามันป้องกันสายอ่ะหักบริเวณตรงคอเนี่ย แต่ทีเนี้ยมันขาดแล้วอ่ะ เราจะใช้ยังไงได้ ลองดูซิว่ามันมันจะ พอไปได้ไหม เดี๋ยวเราหาอะไรล็อกได้ไหม น่าจะได้นะ เออผมก็ไม่มี cable tie ซะด้วยสิถ้ามี cable tie เราจะใช้ cable tie ล็อก เดี๋ยวดูก่อน ว่ามี cable tie ไหม อันนี้น่าจะล็อกได้ก็เดี๋ยวลองล็อกดู เดี๋ยวเราตัดหัวนี้ออกก่อน อันนี้มันเป็น cable tie แบบ tag ที่เอาไว้เขียนบอกสถานะบอกป้ายด้วยว่าจุดนี้คืออะไรอันนี้ตัดออกจะใช้ตัวนี้แทนดู น่าจะพอช่วยได้ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนกันรูด โอเค ประมาณ เดี๋ยวล็อกไว้สักสองเส้นแล้วกัน กันพลาด กันพลาดกันพลาด เพราะว่าเราล็อกแต่ข้างนอกข้างในไม่ได้ล็อกอาจจะ มีปัญหาว่าสายมันถูกดึงหรือใช้งานมันอาจจะ หลุดไปอีกเดี๋ยวเราล็อกสายข้างในไว้ก่อน กันคลาย นะ โอเคน่าจะอยู่นะ จบแล้วก็ตัดทิ้งไป เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อย่างนี้เนาะ แดงขาวเนาะ ยึดไว้ก่อนเดี๋ยวมันทำงานไม่สะดวก ก็ ตัวนี้ โอ้ยใส่ใส่ลำบากเหมือนกันนะ ขาไปก่อน นิวตัน นิวตัน ลาย ตันลาย ของใหม่ สายก็จะแข็งหน่อย อ่า ได้ก็กาว ตามลำดับ เดี๋ยว พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราทดสอบลองเสียบปลั๊กดูว่ามันใช้งานได้ไหม เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไร ก็ไม่น่ามีประเด็น เพราะว่าแผง ความร้อนมันไม่ได้เสีย ฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหา นี่ขั้วหลอดจะใส่ให้แน่น พอตึงมือ โอเคจัดระเบียบสาย ให้เรียบร้อย ป้องกัน ไม่ให้ไปโดน เดี๋ยวสกรูหรือตัวโครงไปหนีบทับมันจะหักซะก่อน โอเค เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะโครงหลอดให้มันโชว์สถานะ ง่ายๆหน่อย ก็ครอบกลับเหมือนเดิม โอเค มันจะไม่ตรงรู อ่ะโอเคเข้าแล้ว พอตึงมือ โอเค ฝาครอบกลับไปเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเอาปลั๊กก่อน อ่ะ พ่วงสายให้ดู เดี๋ยวเรามาลองจับ เวลาดูว่ามันร้อนไหม เปิดถ้าเปิดถ้ามันติดสถานะไฟมันต้องติดนะโอเคไฟมาแล้ว โอ้ยไม่ได้ เอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนปลั๊กก่อนพอดี ผิดตำแหน่งนิดนึง อ่ะโอเค เปิดติดแล้วนะ ตรงนี้ไฟสถานะบอกว่าทำงานแล้วเราเปิดสุดเลยเดี๋ยวดูว่าตัวเนี้ย ร้อนไหม ใช้เวลานานไหม น่าจะไม่ไม่น่ามีปัญหานะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องยิงอุณหภูมิเลย ให้ดู เพราะว่าเราจะไม่ใช้มือสัมผัส มันร้อน เดี๋ยวเรายิงด้วยตัวอ่านค่าอินฟราเรดรอแป๊บนึง อันนี้คืออุณหภูมิปกตินะนี่คืออุณหภูมิปกตินะ ของผิวคน สามสิบสองนะเดี๋ยวเรายิงที่ตัวนี้สองร้อยเห็นดูนะร้อยแปดสิบสองร้อยองศานะ ถือว่าร้อนใช้ได้เลยนะเดี๋ยวผมปรับลดก่อน โอเค โอเค เห็นไหม เห็นหน้าเตารีดไหมว่ามันร้อนสุดๆเลยร้อยสามสิบกว่า เนี่ย ถ้าเป็นผิวของผมปกติมันจะอยู่สามสิบ สามสอง แต่พอยิงที่ตัวอุปกรณ์ขึ้นร้อย สองร้อย โอเค ถือว่าผ่านนะ ก็เปลี่ยนสายอย่างเดียว ไม่มีปัญหา โอเค ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ใครสนใจก็ไปดูที่ตะกร้าได้นะ ตัวนี้ สาย ก็ยังร้อนอยู่นะ ตอนนี้เตารีดก็ร้อนจีเลยนะ ดูจากสีก็น่าจะรู้ อุณหภูมิถ้าเป็นอุณหภูมิปกติทั่วๆไปด้านนอกจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าเตารีดตอนนี้ยังอยู่ที่ร้อยกว่า ปิดแล้ว ปิด ปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้ว แต่ความร้อนยังสะสมอยู่ โอเค